คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าใหม่ดาวิกาโฮเน่นางเอกสาวชื่อดังทิ้งพ่อไม่เลี้ยงดูขณะพ่อป่วยจนทำให้เจ้าตัวได้ออกมาแถลงผ่านทางทวิตเตอร์ชี้แจงประเด็นถูกกล่าวหาว่าทิ้งพ่อไม่เป็นความจริงเลยเธอส่งเสียเลี้ยงดูพ่อมาตลอดแต่คุณพ่อคุณแม่หย่าร้างกันมานานแล้วที่ผ่านมาสู้ชีวิตสองคนกับแม่พร้อมวอนขอให้หยุดแชร์เรื่องราวดังกล่าวเพราะทุกคนในครอบครัวเจ็บปวดกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากล่าสุดครับเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสาวใหม่ดาวิกาได้มาร่วมงานอีเวนต์แห่งหนึ่งนะครับพร้อมทั้งเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าตามที่พิมพ์แจ้งไปเลยส่วนตัวคนปล่อยเรื่องไม่ทราบว่าเจตนาต้องการอะไรและก็มีการเปิดเผยเรื่องที่เสียใจที่สุดคือการที่เอารูปพ่อขณะป่วยออกมาเผยแพร่จนช่วงท้ายสัมภาษณ์สาวใหม่ให้สัมภาษณ์ต่อไม่ไหวร้องไห้อย่างหนักจนต้องขอจบการสัมภาษณ์ใหม่ดาวิกาบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องครอบครัวคือใหม่เนี่ยไม่อยากจะเอามาพูดเพราะว่ามันกระทบกระเทือนทุกๆคนก็จะเจ็บกันทุกคนเจ็บหลายฝ่ายโดยเฉพาะคุณแม่ที่เสียใจมากๆใหม่ก็ไม่อยากพูดแต่ก็รู้แหละว่าสักวันมันต้องเกิดและพอมันเกิดขึ้นเราก็ได้อธิบายตามที่เราพิมพ์ไปก็ตามนั้นเมื่อถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงสาวใหม่ก็บอกว่าคือตอนแรกเนี่ยเพจอีซอมีการโพสต์ซึ่งหนูก็เห็นสักพักหนึ่งติดต่อมาหาหนูส่วนตัวแล้วก็ติดต่อทางผู้จัดการมาส่วนตัวด้วยเหมือนทั้งนั้นเขาก็บอกว่าใครเป็นคนส่งมาให้กับเขาแล้วก็แคปมาให้ใหม่ดูหมดทุกอย่างที่เขาได้ข้อมูลมาก็ขอขอบคุณมากๆที่อย่างน้อยก็ทักมาแล้วก็ส่งมามันก็เป็นประโยชน์ที่ทำให้เราได้รู้ข้อมูลหลายๆอย่างส่งมาทาง TikTok ค่ะเอาเป็นว่าคนที่ส่งมาทั้งหมดไม่ใช่คุณพ่อเป็นคนใกล้ตัวที่ส่งมาทุกอย่างเมื่อถามว่าตอนเห็นเนี่ยเราช็อกไหมใหม่บอกว่ามันเหมือนเราก็ค่อนข้างที่จะรับรู้เรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วเพราะเป็นเรื่องราวที่อย่างที่บอกว่ามันกดดันฝั่งของใหม่และแม่มาตั้งนานแล้วค่ะเราก็ได้แค่บอกในส่วนของเราแค่นั้นเองเมื่อถามว่าคนใกล้ตัวส่งมาแบบนี้เจตนาของเขาคืออะไรใหม่ก็บอกว่ายังไม่ได้คุยเลยไม่แน่ใจว่าเจตนาเป็นอะไรค่ะแล้วถามว่าสิ่งที่เขาส่งมาเป็นอะไรบ้างบอกได้ไหมใหม่บอกว่าเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอันนั้นแต่ก็ต้องขอบคุณที่ไม่ได้ปล่อยออกมาหมดค่ะเพราะว่ามันมีอีกหลายอย่างมากๆเป็นรูปพ่อที่ป่วยแบบป่วยมากๆเป็นรูปที่เหมือนมีเลือดก็ไม่ควรหนูก็ไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยถูกแอบถ่ายหรือเปล่าเมื่อถามว่าแล้วสิ่งที่เสียใจที่สุดคือการที่เอารูปคุณพ่อมาทำแบบนี้ใช่ไหมซึ่งสาวใหม่ก็ได้แต่พยักหน้าพร้อมกับร้องไห้อย่างหนัก
เอาเป็นว่าคนที่ส่งมาทั้งหมดไม่ใช่คุณพ่อค่ะ เป็นคนใกล้ตัว เป็นคนใกล้ตัวละกันค่ะ ที่ที่ส่งมาทุกอย่างเลย
กับข้อมูลที่เราเห็นครั้งแรกมันตกใจมันช็อกมัน
มัน discredit เราขนาด
อารมณ์ไหนมัน
มัน
นั้นเลย
ณตอนนั้น
เหมือนมันเหมือนเราเรา มันมันเหมือนเราก็ เราค่อนข้างที่รับรู้เรื่องราว เหล่านี้อยู่แล้ว เพราะมันก็เป็นเรื่องราวที่ เอ่ออย่างที่บอกมันเอามากดดันฝั่งของใหม่และแม่มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราก็ได้แค่บอกในส่วนของเราแค่นั้นเองค่ะ
คนใกล้ตัวเราทราบเจตนาเขาไหมคะว่าทำไมเขาทำแบบนี้
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรก็ไม่แน่ใจว่าเจตนา เป็นเจตนาอะไรค่ะ ใช่
เพราะว่าสิ่งที่เขาส่งมานี่คือมีอะไรบ้างใหม่บอกได้ไหมคะ
เอาเท่าที่หนูเล่าได้เพราะว่าเออใช่มันไอ้ตรงคลิปเนี่ยหลายๆคนว่าเออ
เท่าที่เราได้มีคลิปมีอะไรบ้าง
ว่าก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอันนั้นเลยค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณที่ไม่ได้ปล่อยออกมาหมดอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะมันมีอีกหลายอย่างมากๆ อย่างเช่นแบบเป็นรูปพ่อที่แบบ
อืม
ที่แบบ แบบป่วยมากๆอะค่ะ
อืม
คือเป็นรูปที่เหมือนแบบ เออแบบมีเลือดอย่างเงี้ย ก็ไม่ควร คือหนูไม่รู้ว่าพ่อถูกแอบถ่ายหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
มันมันสะเทือนความ
แปลว่าสิ่งที่ใหม่
แต่
รู้สึกเรา
เสียใจที่สุดคือการเอาภาพของ
ของคุณพ่อมาทำแบบนี้อืม แต่ก็คือใหม่ใหม่ได้มีโอกาส
ค่ะ
ใหม่ได้มีโอกาสคุยกับคุณพ่อหรือยังคะคุณพ่อทราบหรือยังว่ามีคนเอาคลิปคุณพ่อ
หนูไม่รู้เลยค่ะหนูไม่รู้อะไรเลยอะ
ส่งมาแบบนี้
ตั้งแต่เกิดเรื่องได้มีการติดต่อทางฝั่งคุณพ่อไหม หรือคนใกล้ชิดของคุณพ่อ แล้วเขาได้ติดต่อหาใหม่ไหม
คือถ้ามองในมุมเราอะค่ะในแง่ของการเจตนาที่ถ่ายคนป่วยมาซึ่งคนป่วยก็อาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยใหม่มองว่า
ใช่ค่ะพ่อก็หนักมากค่ะตอนนี้แล้วก็หนูหนูเป็นคนนอกอะค่ะหมายถึงว่าหนูไม่ได้เป็น
อืม
หนูไม่ได้เป็น
มันดูแลหลัก
หนูไม่ได้เป็นครอบครัวของเขาค่ะหนูก็ หนูช่วยเท่าที่หนูช่วยได้จริงๆอะค่ะหนูก็คงแบบ หนูไม่สามารถ ขอโทษนะคะ
อืม
เดี๋ยว
คือ
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้ค่ะ
มาแค่นี้